ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาอธิบายนะครับในส่วนของการทำรายได้ Truemoney Wallet ในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมันสามารถทำเงินให้เราได้อย่างไรบ้าง แล้วก็มันจะคุ้มกับการที่เราจะไปซื้อตัวสัตว์เลี้ยงมาทำเงินหรือเปล่า ใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามในคลิปนี้กันได้เลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะการดาวน์โหลดเนี่ยเราสามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับในส่วนของ Google Play Store บนมือถือ Android ของเพื่อนๆได้เลย เพราะว่าแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้แค่บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับ รูปแอปเนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้ในคลิปนะครับกับชื่อแอปเนาะสามารถค้นหาตามชื่อได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet หรือว่าธนาคารเนี่ยก็เป็นแอปนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะในส่วนของแอปนี้ใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยสำหรับลิงก์การดาวน์โหลดแอปนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนาะสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลย วิธีการสมัครนะครับผมก็จะมีแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้นะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับโอเคนะครับพอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับตรงนี้เนาะสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมันทำเงินได้อย่างไรตามในคลิปนี้เลยนะครับในส่วนของการใช้งานอื่นๆนะครับสามารถดูได้ในส่วนของคลิปวิธีการสมัครด้านล่างคลิป ผมจะมีคลิปสอนแยกไว้ให้อยู่แล้วนะครับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงอย่างเดียวเลยนะครับก็เห็นหลายคนสอบถามเข้ามาว่ามันคุ้มกับการที่เราจะซื้อหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงเมนูที่ 3 เลยสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเราจะได้รับตัวสัตว์เลี้ยงฟรีอยู่แล้ว 1 ตัวนะครับก็คือตัวแรกตัวนี้เลย ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นการซื้อโดยการที่เราจะต้องใช้เงินจริง ๆ ของเรานะครับที่เรามีอยู่เนี่ยเติมเข้ามาซื้อหรือว่าใช้เงินในเกมซื้อก็สามารถทำได้ เดี๋ยวผมจะเอาไว้อธิบายทีหลังแล้วกันเนาะสำหรับตัวแรกที่เราได้รับมาฟรีคือตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำเงินให้เราได้เหมือนกันนะครับสำหรับตรงนี้เนาะนะครับเพิ่มรายได้ในส่วนของเหรียญสีฟ้านะครับตามเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เลยเปอร์เซ็นต์ของผมเนี่ยอยู่ที่ 54.20% ตามระดับเลเวลตัวปัจจุบันเนาะก็คือเลเวลที่ 22 เราสามารถกดอัปเกรดเลเวลได้นะครับโดยการกดเข้าไปตรงนี้เลย อันนี้ก็คือเพชรที่เราจะใช้ในการซื้อตัวฮีโร่นะครับหรือว่าตัวสัตว์เลี้ยงของเราเพื่อที่จะเอามาอัปเกรดนะครับผมอันนี้คือเลเวล 22 นะครับผมมีเลเวล 18 เนี่ย 3 ตัวนะครับถ้าเราจะต้องการซื้อเนี่ยเราจะต้องใช้เพชรที่เรามีอยู่นะครับในการซื้อเนาะเพราะว่าตัวเพชรเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับวิธีการอัปเกรดก็จับเลเวลที่เหมือนกันเนี่ยรวมร่างกันนะครับประมาณนี้นะครับก็ให้มันอยู่ที่เลเวลสูงสุดนะครับมันก็จะเพิ่มระดับเลเวลขึ้นไปเปอร์เซ็นต์การรับโบนัสในส่วนของคะแนนเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นตามระดับเปอร์เซ็นต์นะครับผมอันนี้คือการอัปเกรดแล้ววิธีการติดตั้งนะครับให้มันอยู่ที่หน้าหลักตรงนี้นะครับทำอย่างไรกดเข้ามากดเข้าไปที่ตัวสัตว์เลี้ยงนะครับอันนี้คือ skill นะครับในส่วนของสัตว์เลี้ยงของเราจะเพิ่มรายได้ตามเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับผมกดใช้ได้เลย ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะอยู่ที่หน้าหลักตรงนี้นะครับตัวสัตว์เลี้ยงนะครับมันก็จะทำการผลิตเหรียญให้เราอยู่ที่ 54% นะครับแล้วเหรียญที่มันจะออกให้เราเนี่ยดูตรงนี้นะตรงเครื่องหมายถูกนะครับมันจะขึ้นเป็น1เหรียญ2เหรียญให้เรากดรับนะครับพอเราทำการกดรับเสร็จปุ๊บเนี่ยยอดคะแนนมันก็จะขึ้นด้านบนตรงนี้นะครับผมเป็นเปอร์เซ็นต์ 1% 2% นะครับ 50% เนี่ยมันจะได้รับเท่าไหร่อันนี้ผมไม่รู้เนาะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้ตัวที่2ในการทำในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับถ้าเราอยากให้เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้นเราจะต้องอัปเกรดตัวสัตว์เลี้ยงของเราไปเรื่อยๆให้เลเวลมันสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับสำหรับตัวฟรีของเราก็มีหลายคนเนี่ยสอบถามเข้ามาว่าตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยถ้าเราจะซื้อนะครับถ้าเราจะซื้อตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยหลายๆตัวมันจะช่วยเพิ่มเงินให้เราได้เยอะขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเพราะว่าในหน้าแรกเนี่ยมันติดตั้งสัตว์เลี้ยงของเราได้แค่1ตัวสำหรับตัวที่2นะครับไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มหรือเปล่าเนาะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมมี2ตัวแต่ผมใช้แค่ตัวที่2นะครับตัวที่2ตรงนี้เนี่ยก็คือการซื้อนะครับผมการซื้อนะวิธีการซื้อเนี่ยถ้าเราจะเติมเงินซื้อเนี่ยไปหาข้อมูลเองเพราะว่าผมจะไม่สอนการเติมและก็จะไม่สอนการลงทุนการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับถ้าคุณอยากจะเสี่ยงคุณต้องหาข้อมูลเองยอมรับความเสี่ยงเองนะเพราะว่าผมไม่ได้สอนนะครับที่ผมซื้อมาเนี่ยผมใช้เงินในเกมนะครับเล่นสะสมไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นเล่นไปขายเป็นเงินดอลลาร์เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็เอามาซื้อเหรียญนี้นะครับโดยการที่เรากดเข้าไปที่เหรียญนะครับกดเข้ามาปุ๊บแล้วก็กดไปที่การค้าขายนะมันจะมีการซื้อกับการขายผมก็ใช้เงินดอลลาร์ที่ผมมีเนี่ยซื้อเลยนะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมอันนี้คือไม่ได้เติมเงินเข้าไปนะโดยการเล่นฟรีเก็บสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็เอามาซื้อจากนั้นเนี่ยเราก็เอาไปซื้อตัวสัตว์เลี้ยงได้นะครับการซื้อตัวสัตว์เลี้ยงนะครับมันจะมีด้านบนให้เราดูเนาะเป็นการเช่าตลาดสร้างสรรค์แล้วก็อันดับเรามาดูที่ตลาดเช่านะตลาดเช่าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของคนที่เขามีตัวสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วเนี่ยเขาต้องการที่จะเอามาปล่อยให้เช่าแล้วก็มาดูได้นะครับผมมันจะมีให้เราดูอยู่นะตอนนี้น่าจะไม่มีอยู่นะครับผมต้องเป็นการซื้อโดยการที่เราจะต้องเอาเงินเหรียญ X นะครับก็คือเหรียญสีดำตรงนี้เนี่ยเข้ามาซื้อนะครับประมาณนี้ต่อไปตลาดนะครับตลาดเมนูที่2ตลาดเนี่ยมันก็จะมีคนที่เขาปล่อยสัตว์เลี้ยงเอามาขายนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันก็จะค่อนข้างสูงเลยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเลเวลต่ำๆก็ปล่อยใน rate ที่สูงมากนะครับผมอันนี้คือตัวสัตว์เลี้ยงนะครับก็ให้เราดูที่ระดับเลเวลแล้วก็รายได้นะครับที่เขาขายนะครับว่าเขาขายตัวเท่าไหร่นะตัวที่1เนี่ย171ดอลลาร์เลยนะครับตัวที่2 997ดอลลาร์นะที่เขาปล่อยขายอยู่นะครับถามว่าตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยมี skill อะไรบ้างเราก็สามารถกดดูได้นะมันจะมีบอกอยู่สถานะนะครับทักษะนะครับผมก็คือโบนัสนะครับในส่วนของเหรียญสีฟ้าเนี่ย 269% เหรียญ X นะครับก็คือเหรียญดำเนี่ย 25% ลดพลังชีวิตที่จำเป็นสำหรับการสืบพันธุ์นะครับ80เนาะอันนี้เราก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับคลิกต่อเนื่องนะครับผมอันนี้คือการเพิ่มรายได้ในส่วนของการกดคลิกต่อเนื่องนะครับเลเวล8เท่านั้นนะเรามาดูที่เลเวล24นะครับทักษะเนี่ยเพิ่มขึ้นไหมนะครับโบนัส 300% ประโยชน์จากชัยชนะ 1.5% นะครับแล้วก็มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้สำหรับคนที่จะซื้อตรงนี้เนี่ยก็ดูราคาด้วยนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่าที่เราจะซื้อนะครับอันนี้ 20,000 ดอลลาร์นะครับผมก็ถือว่าขายแพงอยู่นะอันนี้ 17 16 ดอลลาร์เนาะเลเวล0นะครับประมาณนี้ rate ในการซื้อในตลาดเลยเนี่ยก็ประมาณต่ำๆก็ถ้าเป็นเลเวล0นะที่ผมซื้อมาเนี่ยประมาณ 17 ดอลลาร์นะครับผมประมาณ 17 ดอลลาร์นะถ้าผมจะใช้ตัวนี้เนี่ยผมก็แค่กดเข้าไปที่ตัวสัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็กดใช้นะครับมันจะมีขายแล้วก็ให้เช่านะอันนี้ก็คือทักษะของผมนะครับ 156% นะครับแล้วก็เหรียญ X เนี่ย 5% เลเวล 7 การอัปเกรดเนี่ยก็คือเราจะต้องกดอัปเกรดตรงนี้นะจะต้องใช้คะแนนประสบการณ์นะครับในการอัปเกรดตัวสัตว์เลี้ยงตัวนี้วิธีการอัปเกรดได้เนี่ยก็คือเราจะต้องดาวน์โหลดเกมต่างๆนะครับมันจะมีเกมต่างๆตรงนี้นะครับเนี่ยร้านแอปเนี่ยเราก็ดาวน์โหลดแล้วก็ทำตามภารกิจเราจะได้รับในส่วนของ EXP คะแนนประสบการณ์มาแล้วเราก็เอามาอัปเกรดเลเวลของตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับการเล่นในส่วนของแอปนี้เนี่ยมันไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้เข้าใจยากถ้าเราจริงจังในการเล่นทดสอบในการเล่นก่อนว่ามันเล่นยังไงคืออะไรกดเล่นดูได้เลยนะครับมันจะเข้าใจนะครับในการเล่นเนาะก็เล่นบ่อยๆนะครับซึ่งผมก็เล่นทุกวันเนาะอัปเกรดสัตว์เลี้ยงทุกวันนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากไม่ได้มีอะไรเข้าใจยากนะครับถ้าเราลองเล่นแต่ละตัวเนี่ยมันมีเนื้อหาให้เราเข้าไปอ่านนะครับแล้วก็กดเข้าไปดูเข้าไปอ่านดูก่อนได้ว่ามันคืออะไรทำยังไงนะครับในการเล่นนะครับผมแนะนำให้เราเล่นฟรีก่อนนะครับถ้าเราจะไปลงทุนซื้อเลยตัวละ17 ดอลลาร์200 ดอลลาร์เนี่ยซื้อมามันทำเงินให้เราภายใน1วันไม่ได้เยอะแน่นอนกว่าที่เราจะคุ้มทุนกว่าจะได้กำไรมันก็ใช้เวลานะครับก็ควรที่จะหาข้อมูลก่อนการเติมเงินฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะทำการถอนอัปเดตยอดเงินให้ดูว่าการถอนเนี่ยยังจ่ายเหมือนเดิมหรือเปล่าใช้เวลานานไหมนะครับในคลิปต่อไปเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ